ถ้าพูดถึงทะเล หลายคนคงคิดว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แต่สำหรับทะเลที่นี่แล้ว เป็นมากกว่าที่พักผ่อน มันเป็นทั้งบ้าน และที่ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของชาวบ้าน ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวประมง กับทะเลมันเป็นของคู่กัน คือหม้อข้าวคือเรื่องอาหารคือธนาคารลูกเรียนก็ต้องไปเอาในทะเลซื้อข้าวสารก็ต้องไปเอาในทะเลดังนั้นแหละถึงทะเลมันมีความผูกพันแต่รุ่นปู่ย่าตายายเป็นร้อยปีมา หนึ่งวิถีชีวิตเขาไม่บังคับว่าคุณจะต้องทำวันนี้นะไปเลยตรงนี้นะไม่มีมีความเป็นอิสระมากเลยอยู่กันได้เป็นพันพันลำเรือเครื่องมือแตกต่างกันแต่อยู่รวมกันได้หนึ่งทำให้ความสามัคคีเกิดกันเลย ไม่ว่าอะไรจะมาทำให้ทะเลเสื่อมโทรมไม่เป็นการนั้นไม่ว่าโครงการอะไรชาวมงก็จะตามไม่คนแต่ได้ไม่ได้นั้นคอยว่าอีกเรื่องแต่ว่ามันเขาจะต้องปกป้อง
นอกจากจะเป็นที่ทำมาหากินของชาวบ้านแล้ว สิ่งหนึ่งที่เห็นได้คือความผูกพันของชาวบ้านกับทะเล อย่างเช่นลุงพนัก หนึ่งในผู้ประสบภัยที่ถูกคลื่นซัดเข้าบ้าน แต่ลุงก็ไม่ยอมย้ายออกไปอยู่ที่อื่น
ชาวประมงนี่เขาจะเขาจะรู้เลยว่าฤดูกาลของมรสุมมันจะเป็นเดือนไหนมันจะมาเดือนพฤศจิกายนธันวาแล้วก็มกรามกราคือน้อยเลยซึ่งในช่วงช่วงนี้ชาวประมงเขาจะรับมือเดือนเมื่อปีที่แล้วนั้นจะทำไม้ไผ่ชะลอคืนแต่ว่าปักลงไปไม่ลึกนะแบบว่าแรงชาวบ้านนี่ช่วยกันปักก็คือมันทุ่มมาก็ลึกมั้งติดจุบังซึ่งเนี่ยปีนี้เนี่ยพอพ้นจากมรสุมเดือนธันวาเนี่ยพอมกราเขาจะลืมเราคือจะต้องทำไม่ปันเบื่อได้ให้มันชะลอคืนคือว่าจะหยุดคืนไม่ได้แต่ชะลอความรุนแรงนั้นชาวบ้านก็จะจะนั่นเลยเพราะว่าเขาเขาจะไม่ทิ้งเลยทีนี้พอคืนพอพอน้ำมาเขาคนก็วิ่งใช่ไหมน้ำรถก็มาแล้วคือเขาจะไม่ทิ้งนี่ปันเบื่อเขาจะเขาจะอยู่ที่นี่แหละเพราะว่านั่นแหละแบบผมบอกตอนนั้นแหละทะเลคือบ้านเรานี่คือบ้านคือชีวิตเราลมมาใจเราคือต้องฝากไว้กับทะเลทั้งเม็ดลูกเรียนขานูเสื้อผ้าลูกอันวันนี้คืออยู่ในอยู่ในเรืออยู่ในเรือลำเดียวบนอยู่เรือลำเดียวคือว่าจ่ามงเรือกับเรือคู่กันถึงเรือกับน้ำมาคู่กันแล้วคือมันไปกันได้ถักสามอย่างปีหน้านี่เขาจะทำเนี่ยละมาไพ่มีอยู่แล้วจะสั่งเบอร์มาเลยว่าทำมาไพ่จะรอคืนคือเราจะไม่คืนทัดนี่มันน่าไม่ได้ธรรมชาติเป็นประโยชน์นี้แต่ว่าทำเบอร์ก็ได้คืนมันมีแรงสัตว์เข้ามาฟังน้อยที่สุด
และนี่ก็เป็นความผูกพันของลุงพนัก และชาวบ้านในตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เติบโตมากับทะเล ทะเลสร้างชีวิตพวกเขาไว้ได้อยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ และถ้าหากไม่มีทะเล พวกเราจะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไร
เลคือบ้านเราเป็นชีวิตจิตใจ <laughs>